สวัสดีครับวันนี้นะครับมาคุยกันโหนกนะครับวันนี้ผมจะมาดูแลรถนะครับวันนี้พี่รักนะครับจากชลบุรีพี่รักเอารถอะไรมาทำกับผมครับ
Honda เอฟ ซี พันห้า Turbo
อ่า เอฟ ซี หนึ่งจุดห้า Turbo คือ เอฟ ซี อาร์ เอส
อ่า
อ่าเป็นรถสี่ประตู
ครับ
นะครับผมวันนี้พี่รักเจอปัญหาเรื่องอะไรถึงมาที่ร้าน P สองพันสิบสาม ครับ
มันมีความรู้สึกว่าโคลงเคลง
อ่าฮะ
ร่างเวลานั่งแล้วมีสิทธิ์เมารถ
ครับผม
ครับ
ปกติขับรถเร็วไหมครับ
แล้วก็ ปกติขับรถไม่เกินร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบ
ปัจจุบันปัจจุบันนี้เหยียบได้แค่ร้อยยี่สิบเพราะมากกว่านี้รถมันโคลงเคลงจะไม่ค่อยกล้าเหยียบ
อ่าฮะแต่ถ้าเป็นคนปกติถ้าแบบสมมติช่วงล่างดีพี่รักคิดว่าจะขับความเร็วประมาณเท่าไหร่ครับ
เอ่อประมาณไม่เกินร้อยหกหรือร้อยแปด
อ่าโอเคก็ร้อยหกร้อยแปด
อ่า
อันนี้แน่นอนแหละถ้าพี่รักต้องการ feeling ที่นุ่มหนึบ
อ่า
เนาะฉะนั้นวันนี้ผมเลือกแน่นอน
ครับ
เอส ที เอ็กซ์ เอ
ครับผม
นะครับเพราะว่าพี่รักดูคลิปเรามาเยอะ
ครับ
เนาะ
ครับ
อันนี้ความคาดหวังในวันนี้อยากทำอะไรบ้างครับ
เอ่อ เปลี่ยนโช้ค
ครับผม
เอ่อ แล้วก็ทำเบรก อัพเบรก
อ่าฮะก็มีล้อยาง
อ่า ล้อยาง
เบรก
ล้อยางเบรก
อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะ feeling ที่พี่รักต้องการนุ่มหนึบ เสียงไม่ดัง
ครับผม ครับ
ขับสบาย
ขับสบาย
โอเคเดี๋ยวผมจะลองวางแผนรถคันนี้ให้แล้วเดี๋ยวตอนจบมาพาพี่รักไปวิ่งด้วยตัวผมเองเลย
ครับผม
ว่าพี่รัก happy ไหมเดี๋ยวสัมภาษณ์กันตอนจบอีกทีหนึ่ง
ครับ ได้ครับ
นะครับเดี๋ยวชมกัน เรามาชมสิ่งที่พี่เขาเลือกกันนะครับว่าวันนี้พี่เขามา service กับเราไม่ใช่ว่าแค่ระบบเบรกการแต่งรถนะครับมาดูระบบของเหลวมาดูระบบเรื่องช่วงล่างนะครับและเรามีการตกแต่งท่อไอเสียอะไรเข้าไปด้วยวันนี้สรุปจบในคลิปเดียวแล้วเดี๋ยวตอนจบไปพาพี่เขาไปนั่งด้วยว่าสิ่งที่พี่เขาเลือกกับเรามันใช่จริงๆหรือเปล่านะครับไปชมกันเลย นะครับแน่นอนแหละนะครับลูกค้ามา P สองพันสิบสาม เนี่ยก็ต้องมาจัดล้อ เอส เอส อาร์ เพราะล้อตัวนี้มันหลบเบรกนะครับ เอส เอส อาร์ ตัวนี้คือ จี ที เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง สี Dark Silver นะครับแปดนิ้วครึ่ง Offset สามสิบแปด นะครับสำหรับสเปคที่คนไม่ต้องการดึงยางนะครับตัวนี้ก็ตอบโจทย์ราคา ห้าหมื่นห้าพัน ยาง สองสองห้าสี่ ห้าสิบแปด นะครับเป็นโยโกฮาม่า เอ ห้าหนึ่ง นะครับชุดนี้ สองหมื่นสองพัน นะครับท่อ เอช เค เอส รุ่นใหม่นะครับไอตัว เอช เค เอส ตัวใหม่นะครับเป็นตัวออกคู่นะครับเป็นปลายคาร์บอนตัวนี้นะครับเป็นปลายคาร์บอนออกมาเลยนะครับตัวนี้ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับลูกค้าอยากจบระบบช่วงล่างวิ่งบนพรมแบบรถพี่โนก เอส ที เอ็กซ์ เอ นะครับช่วงล่าง เอ็กซ์ เอ ใส่ช่วงล่างแล้ว เอฟ ซี เอฟ เค จะเจอปัญหาเรื่องติดซุ้มหลังใส่ตัวปรับ camber ใส่ตัวปรับ camber เสร็จปั๊บนะครับมาดูเรื่องระบบเบรก เบรกหน้า H D S Spec พร้อมสายถักพร้อมจานพร้อมโรเตอร์พร้อมขามาให้ในชุดตัวนี้ ข้างหลังใส่หน้าเสร็จกลัวหลังหัวทิ่มข้างหลังใส่จานขยายเข้าไปหน้าตาใกล้เคียงกันใส่สายถักเฮลเข้าไปควบคุมเพิ่มอุณหภูมิจานไอ้เพิ่มอุณหภูมิผ้าเบรกในการใส่ผ้าเบรก อี เอส Type นะครับในชุดนะครับเร่งความเร็วแล้วนะครับก็คือง่ายๆแหละเอาท่อไปแล้วจัดกองไปด้วยกองก็คือกอง บี เอ็ม ซี น็อตเรแท้ นะครับมาดูระบบน้ำมันนิดนึงนะครับเราไม่ได้เป็นแค่ ที่แต่งรถเลยเรามา service ด้วย นะครับวันนี้ น้ำยาล้างเอ่อ flushing oil วาคอสนะครับน้ำยา flushing oil วาคอสมาคู่กับ กองบอส กองบอสก็คู่กับน้ำมันโมตี้ระบบน้ำมันเครื่อง น้ำยาหล่อเย็นวาคอส น้ำมันเกียร์เอนิออสนะครับเพราะของเหลวทุกอย่างเราก็รับทำแบตเตอรี่วาต้า นะครับรับประกันหนึ่งปีครึ่ง นะครับอันนี้เป็นชุดแพ็กเกจแบบ full set หลังจากเตี้ยติดดินแล้วนะครับและเพื่อการกระแทกและรับลม Air Jet Air Flow ผ่าน Underguard นะครับอันนี้ก็เป็น Underguard ตรงรุ่นสำหรับ เอฟ ซี เอฟ เค โดยเฉพาะหลังจากนี้ก็รอดูช่างประกอบกันแล้วกันว่าเขาจะประกอบมาแล้วหน้าตามันจะหล่อประมาณไหนนะครับเดี๋ยวมาชมตอนจบแล้วพาลูกค้าไปวิ่งรีวิวกับโหนก P สองพันสิบสาม ไปเลย วันนี้เรามาอยู่บนรถของคุณอาเรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นยังไงบ้างครับ feeling ก็โจทย์ก่อนคือ feeling ของการลอยต่อถนน
ดีขึ้น ดีขึ้นมากกว่าเก่าเยอะมาก
ดีขึ้น นะฮะ
อ่า
แล้วเอ่อเดี๋ยวผมเมื่อกี้คุณอาแจ้งว่าอยากให้นุ่มมากขึ้น
อ่า
ก็เดี๋ยวเราปรับ rebound เพิ่มแล้วก็ผมสังเกตได้ว่าลมยางเนี่ยมากเกินไป
โอเค
นะครับแล้วระบบเบรกเป็นไงฮะ
ก็โอ้โหดี ดีกว่าเก่าเยอะมากเลย เอ่
<laughs>
อ อยู่จึก <laughs> เอ่อก็รู้สึกถึงความปลอดภัย
เดี๋ยวจึ๊กเนาะ อือฮึ แล้วอย่างเสียงท่อเป็นไงฮะดังไหม
ไม่ดังเท่าไหร่
ไม่ดังเนาะ
อ่าไม่ดัง
คือคันนี้เราจัดเต็มเลยครับแต่ว่าทำนานหน่อยเพราะว่ามีเกี่ยวกับเรื่องของ
โอเคครับ
น้ำมันด้วย
ครับผม
ครับเพราะคันนี้ใส่เต็มระบบ
อ่า
ทุกอย่าง ที่เรา
ครับ
นะครับ ก็ถือว่า happy ไหมฮะคุณอา
เอ่อ happy ครับ
happy เนาะ
happy happy
โอเค
โอ
ก็มีอะไรฝากถึงเพื่อนๆไหมฮะ
เอ่อ ขอให้มั่นใจอย่างเดียวว่าปอพนพัฒน์เนี่ย มีแต่ของดีๆ เอ่อ เอ่อขอให้เชื่อใจอย่างเดียว
อ่าฮะ
เอ่อ
ได้เลย
ผมไม่ไปฝากอะไรมากผมก็แค่เนี้ยผมก็พูดได้แค่เนี้ย
<laughs> ก็จริงๆเนี่ยอย่างที่ผมคุยกับคุณอาเขามาแต่แรกเนี่ยแหละตั้งคุยกันมาเป็นเดือนแล้วเนาะ
อ่า ครับ
แล้วก็เลยเคยบอกว่าอย่าเพิ่งทำถ้าอยากทำก็
อ่า
ศึกษาก่อนว่า
ครับ
ใจเราต้องการเรื่องอะไร
ครับ
นะครับ เพราะว่าผมเนี่ยจำได้ว่าตั้งแต่คุยกันมาเนี่ย
อ่า
คุณอาจะบอกว่า ปัญหาเลยมีรถแม่งวิ่งไม่เร็วแต่ไม่กล้าขับ
อ่า
เพราะแน่นอนขับรถ เอฟ ซี เอฟ เค เนี่ยรถมันแรงตั้งแต่เกิด
อ่า
แต่คุณอาเขาขับไม่เคยเกินร้อยสี่สิบเพราะไม่กล้าขับ
โอ้ตอนนี้ความมั่นใจผมมาเต็มที่เลย
อะไรนะฮะ
มาความมั่นใจของผมมาเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบอีกแค่สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือหมายความว่ารอให้รถมันได้เซ็ตตัวก่อน
ใช่
สักหนึ่งอาทิตย์ พอทุกอย่างมันต้องมีการ warm up หมด
ใช่ใช่ใช่
burn แล้วก็ burn ในศัพท์ของพวกผมเรียกว่า burn
แต่แรกๆเนี่ย
อืม
เรื่องเบรกเนี่ยมันจะต้องทำความเข้าใจก่อนว่ามันละลาย
ครับ เอ่อ ครับ
คราวนี้สิ่งหนึ่งคือผมอยากให้ น้ำมันสักถังหนึ่งหรือสี่ร้อยโล
ครับ
คุณอาขับแตะปล่อยแตะปล่อยอย่าเพิ่งอัดเพราะเดี๋ยวตอนคุณอาอัดปั๊บเดี๋ยวจานมันจะขดจานมันต้องอ่านที่คุณพูด burn ก่อน
อ่า
พอมันต้อง burn ได้ที่พอมันได้ที่ปั๊บจานมัน
อ่าอ่า
run in เนี่ยจานมันต้องเข้าเต็มหน้าทุกใบ
ครับ
พอจานเข้าเต็มหน้าทุกใบเมื่อไหร่เนี่ยมันจะตอบโจทย์แล้วว่าเฮ้ยมันพร้อมที่จะใช้งาน
อ๋อ
อย่างบางท่านไปถึงปั๊บ test เฮ้ยกดปังคราวนี้จานแม่งคุยกันเลย
ไม่ได้เพราะว่ามันต้องเหมือนกับเบอร์
ใช่
burn นั่นแหละเหมือนกับ warm up มันนั่นแหละ
อ่า ถูกต้องถูกต้องนะครับ
เออเหมือนเหมือน
แรกๆแค่นิดเดียวหลังจากนั้นก็ตามสบาย
ในย่านความเร็วที่เท่าไหร่หรือว่า
คุณอาขับร้อยสี่ร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยแปดก็ได้แต่คุณอาแตะห้ามเบรกลึก แต่คุณอาขับมาแล้วก็แตะแตะปล่อยแตะปล่อย
อ๋อแตะปล่อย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 
แล้วเดี๋ยวคุณอาก็จะเจอเลยเฮ้ยทำไมเบรกมันชัดขึ้นแน่นขึ้นอ่า
อ่าโอเค
ประมาณ
โอเค
ทรงประมาณนี้ชอบแล้วใช่ไหมฮะ
อืมไม่เตี้ยแล้วก็ไม่สูงไป กำลังดีแล้วครับไม่มีปัญหาเรื่อง ขึ้นบ้านอะไรไม่มีเลยลักษณะถ้าทรงนี้นะ
โอเคนี้ก็ happy ตอนนี้ผมเชื่อว่าสิ่งที่ผมจัดให้ในวันนี้ หลังจากเราปรับจูนกันเนี่ย
ครับ
ผมเชื่อว่าความเร็วเนี่ยถึงแน่นอนร้อยเจ็ดร้อยแปด
ครับ
แล้วทุกอย่างมันต้องปลอดภัย
ครับ
บน feeling ที่เราต้องการ
ครับ
นะครับก็ถ้าใครสนใจนะครับหรือใครอยากแวะเข้ามาก็อย่าลืมนะครับ visit ร้านปี สองพันสิบสาม ด้วย
ครับ
นะครับผมก็ขอบคุณคุณอามากๆนะครับผม
ครับครับขอบคุณครับ
นะครับไว้มีโอกาสนะครับอย่าลืมเพื่อนๆที่ P2013
อ่า
อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ